สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องมินาในช่วงรอบสามองค์สามร้อยของเรานะครับ ก็เป็นรอบที่อ๋อต้องใช้คำว่ารอบเร้าใจนะครับพี่ยาเร้าใจแน่นอนสำหรับแผงจรพระเครื่องของเรานี่นะนะครับในชุดนี้นะครับต้องขออนุญาตใช้คำว่านะครับได้มาแบบเดิมๆเลยนะครับนะเลือกแล้วรวบรวมได้นะครับสนใจรายการไหนพี่อย่ารอช้านะครับพี่จ๋าอย่ารอช้านะครับสำหรับแผงจรพระเครื่องของเรากับพี่นะครับอยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะครับมาลองดูที่พี่นะครับในคำว่าโปรโมชั่นของแผงจรพระเครื่องนี่พี่เราไปได้อะไรบ้างนะครับเราไปได้อะไรบ้างนะครับรายการแรก สำหรับรายการแรกของแผงจรพระเครื่องพี่นะในชุดนี้นะ องค์แรกนะองค์แรกเราจัดเลยพี่นะครับนะเออจัดเลยพี่นี่เลยนะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้พี่กิ่งลั่นเลยนะ โอ้โหพี่ฟังเสียงนะครับกิ่งลั่นๆเลยพี่อันนี้ครับพี่นะวจวังจิกนะครับนี่วจ วังจิกนี่ดูเนี่ยเห็นไหมนี่วจเห็นไหมนะครับนะโอ้โหลึกๆเดิมๆผิวแห้งๆเลยนะนะครับวจวังจิกกับพี่นะครับมาก้นวงเดือนแบบสวยๆนะครับพี่พี่จ๋าก้นวงเดือนแบบสวยๆเลยพี่นะครับสำหรับองค์นี้นะนะครับวจ วังจิก นะครับวังจิกนะ สามองค์สามร้อยเฮ้ยเป็นไงพี่วังจิกพี่นะสามองค์สามร้อยบาทนะครับเป็นราคาที่เร้าใจเลยนะนะครับวังจิกแล้วต่อเนื่องเลยพี่หลวงพ่อเงินวันนี้ชุดหลวงพ่อเงินนี่โหพี่นะพี่ดูเนื้อเนี่ย นี่พี่ดูเนื้อเนี่ยองค์นี้พี่นะนะวัดขวางครับพี่ฐานสูง นะครับโอ้โหเป็นไงเนื้อเนื้อหาดูง่ายเข้าใจง่ายครับพี่นะครับนะตามหลักการเลยนะเออตามหลักการเลยพี่นะครับนะเน้นเนื้อหาเข้าใจง่ายนะครับสำหรับวัดขวางฐานสูงนะ โอ้โหพี่เป็นไงนะครับเดิมจริงๆเอาสามองค์สามร้อยพี่วัดขวางนะครับนะโหจัดหลวงพ่อเงินแบบต่อเนื่องเลยนะครับพี่จ๋าผมจัดหลวงพ่อเงินแบบต่อเนื่องนะนะครับนะองค์ต่อไปสำหรับองค์ต่อไปของเราก็พี่นะเป็นจอบซึ่งอยู่ในกรอบเหมือนเดิมนะครับนะอีกหนึ่งองค์นะครับอันนี้เนื้อสวยเหมือนกันดูดิ นะครับจอบหลวงพ่อเงินอมเขียวมาตะไก่นะครับพี่จ๋าเนี่ยอมเขียวมาตะไก่ครับพี่นะครับจอบหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เป็นจอบบางคานนะครับนะซึ่งอยู่ในกรอบสแตนเลสสามองค์สามร้อยนะเป็นไงนะจัดหลวงพ่อเงินรัวๆเลยพี่นะครับองค์ต่อไปเป็นรูปหล่อนะครับนะเออรูปหล่อมีขั้นรายการบ้างนะครับสำหรับองค์นี้เป็นรูปหล่อของหลวงปู่ทิม นะครับความเก่าความแห้งความที่ได้ดั้งเดิมและธรรมชาติสำหรับหลวงปู่ทิมของเราในองค์นี้นะครับสวย นี่โค้ดนะโค้ดศาลานะแต่บางทีอาจจะมีร่องรอยการใช้อาจจะช้ำมาบ้างนะครับเออมีร่องรอยการใช้ก็อาจจะช้ำมาบ้างครับพี่สำหรับหลวงปู่ทิมของเรา ปู่ทิมเอาสามองค์สามร้อยครับพี่นะหลวงปู่ทิมนะสามองค์สามร้อยบาทนะครับเหรียญนี่ไปได้เหรียญมาพี่นะเหรียญพ่อจงครับพี่นะเหรียญเสมานะ นะครับเหรียญเสมาหลวงพ่อจงครับพี่คมกิ๊บเลยดูหน้าดูตาดูความคมนะครับเหรียญเสมาของเรานะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับพี่พี่จ๋านี่หลวงพ่อจงนะดูสิงเนี่ย โอ้ยพี่คมกิ๊บเลยนะครับเออคมกิ๊บเลยดูดิ สามองค์สามร้อยพี่นะครับพ่อจงนะนะครับพ่อจงนะสามองค์สามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับเสมาใหญ่นะครับอันนี้เป็นกันภัยใช่ไหมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูด้านหลังที่กันภัยครับพี่สวยกิ๊บเลยนะ เนี่ยดูในความคมครับพี่นี่ครับแล้วเส้นแตกความคมเส้นขนแมว นี่ครับพี่จ๋าเส้นขนแมวครับพี่นะความคมต่างๆนะครับต้องขออนุญาตใช้ว่าเขาคมจริงครับพี่คมกริบเลยนะ เห็นไหมคมจริงครับพี่นะครับกันภัยนะนะครับคมจริงคมแบบดั้งเดิม เนี่ย นะครับเออคมจริงครับพี่นะครับคมแบบดั้งเดิมนะ เอาสามองค์สามร้อย ในพี่จ๋าสามองค์สามร้อยบาทนะครับสามองค์สามร้อยองค์นี้ครับพี่เนี่ยสำหรับองค์นี้เป็นชินราชนะครับนะพี่พี่จ๋าชินราชนะครับเนื้อสวย นะครับได้สวยได้เก่าครับพี่นะชินราชมีเอ่อเขาเรียกอกเราด้านหน้านะครับพี่พี่จ๋าอกเราด้านหน้าชินราชนะนะครับแล้วพี่ดูด้านหลังดินะครับพี่ดูความความแห้งนะครับความแห้งแล้วความเป็นธรรมชาติพี่นะของเนื้อโลหะสามองค์สามร้อยราคานี้นะพี่นะไม่ได้มีบ่อยๆนะครับนานๆจะได้มาสักองค์นะครับว่าไม่ได้มีบ่อยๆสามองค์สามร้อยบาทนะครับสำหรับชินราชนะพี่นะนะครับอินโดจีนนะนะครับด้านด้านหน้ามียันอกเรานะครับไปกันต่อกับพี่นะครับกับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้เป็นของหลวงปู่โตะ นี่องค์นี้พี่นะเป็นของหลวงปู่โตะ โอ้พี่ดูเนื้อเลยนะครับพระศิวลีกับพี่นะครับหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีนะครับพี่จ๋านี่หลวงปู่โตะนะ เนื้อออกโซนเหลืองนะครับเขาเรียกว่าเหลืองเก่าเหลืองแห้งเหลืองธรรมชาตินะพี่หลวงปู่โตะ สามองค์สามร้อยนะครับหลวงปู่โตะนะพี่นะสามองค์สามร้อยบาทนะครับองค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพระนะพี่นะพระกำแพงครับพี่นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะเอ๊ะลืมชื่อครับพี่นะเป็นพระสี่ทิศเนื้อดินดำๆเนี่ย โอ้โหทั้งเก่าทั้งแห้งทั้งได้เดิมและได้ธรรมชาติพี่แนวพี่พี่จ๋าทั้งเก่าทั้งแห้งทั้งได้เดิมและได้ธรรมชาตินะ เก่าจริง นะครับเก่าจนจนแห้งเหี่ยวหดย่นเลยอ่าจนแห้งเหี่ยวหดและย่นเลยพี่ ดูดิสามองค์สามร้อยนะครับไปพี่ยาวๆไปเลยนะครับพระเราได้มาเราจัดให้แบบยาวๆเลยนะนับเน้นๆเนื้อๆเลยพี่นะครับองค์ต่อไปนะครับนี่เลยพี่ร้อยปีโอ้โหเนื้อด้านในปึ๊กเลยนะครับส่องไปที่มองเห็นมวลสารเลยพี่นะครับนะไข่ปลาเป็นเม็ดนะครับร้อยปีวัดระฆังนะครับ โซนเนื้อมันต้องหนึบนุ่มอย่างนี้พี่เห็นมวลสารเลยนะด้านหลังก็พี่ตายางเดิมๆนะครับพี่จ๋านี่ด้านหลังพี่นะตายางเดิมๆ เอางี้แล้วกันพี่องค์นี้นะ สามองค์สามร้อยนะครับพระสมเด็จนะสามองค์สามร้อยบาทนะครับสามองค์สามร้อยพระสังกระจาย อันนี้เขาเรียกว่าสังกระจายวัดขวาง โอ้เป็นไงดูเนื้อดินี่ครับสังกระจายผมบอกแล้วว่าชุดหลวงพ่อเงินวันนี้พี่นะเราได้มาแบบเต็มเหนียวอ่ะโอ้โหเต็มเต็มเลยพี่เนื้อไม่พี่ชาร์จเต็มเต็มเลยพี่ นี่ดูเนื้อเนี่ย ดูเนื้อดูพิมพ์เนี่ย นะครับองค์นี้เป็นสังกระจายกู่วัดขวางโอ้เนื้อสวยมากนะครับเนื้อสวยมากสังกระจายกู่วัดขวางเอาสามร้อยบาทในพี่นะสามองค์สามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับพี่จ๋านี่ไม่ต้องไปเพิ่มเติมใดๆเลยหลวงพ่อเดิมอันนี้เก่ามากครับพี่เป็นเนื้อตะกั่วนะ นะครับหลวงพ่อเดิมครับพี่นะสามองค์สามร้อยราคานี้สุดคุ้มแน่นอนครับพี่พี่ดูความเก่าความแห้งปีแยะและร้าวรั่นนะว่าความเก่าความแห้งปีแยะแล้วร้าวรั่นนะครับนะโอ้ยแห้งๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับพี่พี่แห้งๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆสามองค์สามร้อยบาทนะครับสำหรับพ่อเดิมนะ นะครับแบ่งปันให้พี่สมาชิกครับพี่นะครับสามองค์สามร้อยบาท นะครับหลวงพ่อเดิมนะนะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่า นะครับพี่จ๋าเนี่ยหลวงปู่สุขครับพี่นะครับปากคลองมะขามเท่าพิมพ์รัศมีนะ โอ้ยแห้งมาก เห็นไหมแห้งมากครับพี่นะครับปู่สุกปากคลองมะขามเท่าสามองค์สามร้อย สามองค์สามร้อยบาทนะครับนี่ก็พี่ยักษ์นะครับพี่จ๋านี่อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับดูเนื้อเดี๋ยวร่องรอยการหล่อโบราณนะพี่นะนะพี่ลองดูเนื้อแล้วดูร่องรอยการหล่อโบราณสำหรับท้าวเวสสุวรรณนะ หล่อโบราณเนี่ยพี่นะหล่อโบราณแบบธรรมชาติเลยอะ สามองค์สามร้อยนะหล่อโบราณแบบธรรมชาตินะ สามองค์สามร้อยบาทนะครับสามองค์สามร้อยนี่เลยพี่ระฆังหลวงพ่อพรหมนะครับพ่อพรหมมาช่องแคพี่ นะถ้าพูดถึงเรื่องความเก่าพี่นะผิวไฟแดงๆเลยนะครับระฆังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นะถ้าพูดถึงความเก่าผิวไฟแดงๆนะนี่ครับพี่แดงแป๊ดนะครับโอ้โหแดงแป๊ดนะครับปีหนึ่งสามแนววัดช่องแคครับพี่รุ่นพิเศษนะครับอันนี้เก่าเก่าและเก่ามาก รุ่นพิเศษนะพี่นันนะครับปีหนึ่งสาม สักสามองค์สามร้อยพี่นะครับอาสามองค์สามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเขียนอันนี้เป็นหล่อโบราณครับพี่ฐานเต่าพี่นะหลวงพ่อเขียนที่สำนักขุนเนน เห็นไหมหลวงพ่อเขียนพี่นะสำนักขุนเนนครับพี่นะครับ เก่าและเล้าใจ สามองค์สามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเขียนพี่นะครับเป็นฐานเต่านะครับแบ่งปันกันไปครับพี่นะครับสำหรับองค์ต่อไปรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับพิมพ์นิยมออกคาบแดงออกสาแดงนะ เห็นไหมออกคาบแดงและออกสาแดงนะพี่นะ นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับพิมพ์นิยมนะครับรอยช่อเดิม นะครับร่องรอยช่อเดิมครับพี่นะรอยรอยช่อเดิมช่อเก่าช่อธรรมชาติครับพี่นะครับร่องรอยช่อเดิมนะช่อเก่าและธรรมชาติ นี่ออกสาแดงๆเลย เอา เอาสามองค์สามร้อยครับพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะแล้วก็องค์นี้พี่วัดเกตนะครับอยู่ในกรอบขออนุญาตใช้ว่าเป็นกรอบคล้ายๆแบบออกสีเงินๆนะเนาะโอ้โหแล้วเก่ามาก เห็นไหมดูความเก่าเลย นี่พี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับเก่ามาก นะครับพี่พี่จ๋าเก่ามากถึงมากที่สุดครับพี่สำหรับองค์นี้นะ เห็นไหม วัดเกตครับพี่นะครับพี่จ๋านี่วัดเกตครับพี่นะครับสวยมากนะครับสำหรับองค์นี้นะสามองค์สามร้อยบาทนะครับสามองค์สามร้อยครับพี่นะครับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้เป็นเหรียญนะครับอันนี้เป็นเหรียญของพระอาจารย์ฟั่น นะครับพี่พี่จ๋านี่เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร อันนี้เหรียญเก่านะครับพี่พี่จ๋านี่เหรียญเก่ารุ่นแรกนะอาจารย์ฟั่นอาจารโรครับพี่นะครับเหรียญเก่านะครับนะโอ้พี่เฮ้ยนะครับเก่าแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับปีศูนย์เจ็ดนะรุ่นแรก สามองค์สามร้อยบาทนะครับเหรียญอาจารย์ฟั่น เหรียญอาจารย์ฟั่นสามองค์สามร้อยบาทนะครับสามองค์สามร้อยครับพี่นะครับแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้เป็นพระปิตาในพี่นานะเป็นกะลาพระราหู เนี่ยเป็นกะลาครับพี่นะครับพระราหูนะ นี่ดูเลยรอยจานเขาเรียกรอยจานดั้งเดิมนะครับรอยจานดั้งเดิมรอยจานแบบธรรมชาติ นี่เห็นไหมนะครับรอยจานดั้งเดิมรอยจานแบบธรรมชาติ นี่ครับพระราหูครับพี่นะครับวันนี้เก่ามาก นะครับพระราหูนะ นะครับสามองค์สามร้อยนะครับแอบราคานี้นะครับนะเบาๆไปสามองค์สามร้อยบาทนะครับนางพญา นะครับพี่จ๋านางพญาเป็นนางพญาพิมพ์เล็กนะ เนี่ยพี่ดูเนื้อเดี๋ย นางพญาพิษณุโลกไม่นับเป็นพิมพ์เล็ก สามองค์สามร้อยบาทนะครับนางพญาพิษณุโลกนะพี่นะพิมพ์เล็กนะ สามองค์สามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้ได้เก่านะครับได้ได้เก่าเลยพี่นะครับสำหรับองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับเหลืองอมเขียวคาบเบ้าเดิมๆนะครับพี่พี่เหลืองอมเขียวและคาบเบ้าเดิมๆนะครับสำหรับสามชายองค์นี้นะครับร่องรอยการหล่อความเป็นธรรมชาติครับพี่หลุมลึก ร่องรอยการหล่อธรรมชาติและหลุมลึกนะพี่นานนะครับ สามองค์สามร้อยบาทนะครับพี่จ๋านี่สามองค์สามร้อยนะครับ สามองค์สามร้อยแล้วก็องค์นี้ครับพี่หนึ่งครับสำหรับองค์นี้พี่นานนะครับหลวงพ่ออันนี้เป็นเหรียญปลอดภัยครับพี่นะครับหลวงพ่อสว่าง เห็นไหมเหรียญปลอดภัยหลวงพ่อสว่างนะครับเป็นปีหนึ่งศูนย์ นะครับพี่จ๋านี่เป็นปีหนึ่งศูนย์นะ หลวงพ่อสว่าง โอ้โหเก่ามากพี่นะครับโอ้นี่เก่ามาก นะครับปลอดภัยนะหลวงพ่อสว่างนะสามองค์สามร้อยนะผมว่าแบ่งปันให้นะครับพี่จ๋านี่ผมนำมาแบ่งปันให้นะนะครับสามองค์สามร้อยบาทนะครับไปกันต่อครับพี่นะครับสำหรับองค์ต่อไป แล้วต่อไปเป็นสมเด็จครับพี่นะครับองค์นี้เป็นสมเด็จบางขุนพรหม นี่พี่ดูเนื้อเนี่ย สมเด็จบางขุนพรหมครับพี่นี่ครับพี่พี่จ๋าอันนี้เหมือนจะมีรอยซ่อมนะเป็นซ่อมเก่าซ่อมโบราณนะครับเห็นไหมรอยกาวเนี่ย นะครับแต่เนื้อน่าศึกษาและน่าสะสม นะครับเนี่ยเห็นไหมดูโซนเนื้อไหมเป็นโซนเนื้อที่น่าศึกษาและน่าสะสม ของเราเก่าจริงครับพี่ไม่อิงนิยายนะครับน่าศึกษาและน่าสะสมนะครับ สามองค์สามร้อยบาทนะครับไปต่อนะครับด้านเหรียญครับพี่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญแมงกะบี้ นะครับพี่จ๋าดูเนี่ยเหรียญนี้นะพี่นะครับเขาเรียกเหรียญแมงกะบี้หลวงพ่อเดิม เนี่ยไหมเนี่ยเหรียญแมงกะบี้นะหลวงพ่อเดิมนะ เก่าแห้งครับพี่ นะครับเก่าแห้งร่องรอยคราบความเก่าธรรมชาติครับพี่นะเหรียญแมงกะบี้หลวงพ่อเดิมนะ สามองค์สามร้อยบาทนะครับเหรียญแมงกะบี้หลวงพ่อเดิมนะครับนะครับแล้วก็ระฆังหลังค้อน นะครับวงนี้เป็นระฆังหลังค้อนนะครับเนื้อสวย เห็นไหมระฆังหลังค้อนนะ นี่ดูดิมาเนื้อยังสวยเลยพี่นะครับระฆังหลังค้อนของเราอ่ะ สามองค์สามร้อยบาทนะครับระฆังหลังค้อนนะนะครับสามองค์สามร้อยครับพี่นะครับนี่เลยนะหลวงปู่ทวดนะครับสำหรับปู่ทวดตรงนี้เป็นหลวงปู่ทวดวัดพระโคครับพี่นะครับเนื้อว่านนี่ธรรมชาตินะพี่นะว่านสวยๆว่านเก่าๆนะครับอ๋อด้านล่างครับพี่นะครับตะกรุดพี่ดูเนี่ย โอ้ปึ๊กเลย นี่ดูเนื้อเนี่ย องค์นี้นะพี่ดานนะครับแบ่งปันนะสามองค์สามร้อยบาทนะครับ เห็นไหมเนี่ยสามองค์สามร้อยนะครับสำหรับ หลวงปู่ทวดพี่ดาววัดพระโคครับพี่นะครับตะกรุดเก้าดอกนะสามองค์สามร้อยบาทนะครับสามองค์สามร้อยเหรียญหลวงพ่อกวยพี่นะครับแหมมาอีกแล้วครับพี่นะครับอีกหนึ่งเหรียญพี่นะนะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับนะหูเนื้อสวยๆเลยพี่นะครับนะเหรียญแดงแดงแดงนี่นะเนื้อสวยๆเลยพี่วัดโคสีตารามนะ หลวงพ่อกวยนะครับ ปีสองหนึ่ง นะครับพี่จ๋าหลวงพ่อกวยปีสองหนึ่งครับพี่นะครับเจาะปิ้นเจาะเดิมเจาะเก่าเจาะดั้งเจาะเดิมนะพี่นะสามองค์สามร้อยนะครับหลวงพ่อกวย นางพญาครับพี่นะครับวันนี้ผมจัดชุดใหญ่เลยนะนะอ๋อนางพญาพี่นะนะพี่โซโล่ครับพี่พิมพ์เข่าโค้งนะ นะครับพี่จ๋านี่พิมพ์เข่าโค้งนะพี่ดูพิมพ์เนี่ย เห็นไหมดูพิมพ์ดูผิวเนี่ย นางพญาพิษณุโลกครับพี่นะครับพิมพ์เข่าโค้งนะ เห็นไหมด้วยความแห้งด้วยความเก่าเลยพี่นะครับนางพญาพิษณุโลกพิมพ์เข่าโค้งนะ เข่าโค้งเอาสามองค์สามร้อยบาทนะครับสำหรับนางพญาพี่นะพิษณุโลกนะครับสามองค์สามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะสำหรับองค์นี้พี่นั้นนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินโอ้ยนี่เก่ามากพี่ ช้ำๆเห็นไหมได้ช้ำได้ความเร้าใจ นะครับพี่พี่จ๋าเนี่ยได้ช้ำและได้ความเร้าใจครับพี่นะครับสำหรับหลวงพ่อเงินพี่นะนะครับเป็นหล่อโบราณเก่าๆสามองค์สามร้อยบาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนี่นะสามองค์สามร้อยบาทนะครับแล้วก็รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับนะปกโพเชียงแสน นะครับพี่พี่ปกโพเชียงแสนนะครับนะด้วยความแห้งด้วยเนื้อด้วยความเก่า เห็นไหมนะเนื้อตะกั่วออกสนิมแดงนะนะครับปกโพเชียงแสนนะครับ สามองค์สามร้อยบาทนะครับสำหรับปกโพเชียงแสนของเรา อันนี้ดูง่ายดีพี่ นะดูง่ายสบายตานะสามองค์สามร้อยบาทนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่พี่สนใจรายการไหนพี่ดาสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ